สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C นะครับสำหรับ Image Processing และ Computer Vision นะครับ วิดีโอชุดนี้เนี่ยผมจะมุ่งเน้นไปที่การใช้งานนะครับ โปรแกรม Visual Studio 2008 นะครับร่วมกับ OpenCV นะเวอร์ชัน 2.1 นะครับนะที่ต้องบอกเวอร์ชันก่อนเพราะว่าวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมจะแนะนำนะการใช้งานไลบรารีที่ผมพัฒนาขึ้นนะครับ ซึ่งไลบรารีตัวที่ว่าเนี่ยก็พัฒนามาจาก Visual Studio 2008 นะครับร่วมกับ OpenCV 2.1 นั่นเองนะครับไลบรารีตัวนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ OpenCV นะครับซึ่งโดยปกติแล้วใน OpenCV เนี่ยจะทำงานอยู่ภายใต้ระบบปฏิบัติการ DOS นะครับ หรือว่าบน DOS Mode นะครับแต่ว่างานส่วนมากเนี่ยก็ต้องการที่จะทำงานนะบน GUI application หรือว่าบน UI application นะครับนะซึ่งโปรแกรมที่ได้รับความนิยมนะไม่แพ้ตัวอื่นก็คือ Visual C นั่นเองนะครับนะ Visual C นี่ก็จะช่วยให้สะดวกนะในเรื่องของการออกแบบนะรูปร่างหน้าตาของตัว GUI นะไม่ว่าจะเป็นการแสดงผลนะภาพอักษรนะหรือว่าสิ่งต่างๆนะที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปนั่นเองนะครับ ความแตกต่างของ DOS Mode กับ UI Mode เนี่ยนะก็คงไม่ต้องอธิบายกันมากนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะก็คือDOS Mode ก็คือการทำงานของแอปพลิเคชันบน DOS Mode เนี่ยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ถือว่าแทบจะหาดูไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะครับนะแต่ว่าสำหรับนักพัฒนาโปรแกรมนะเชิงลึกนะก็ยังคงต้องใช้ระบบปฏิบัติการ DOS อยู่นะครับหรือที่เรียกว่า Command Prompt นั่นเองนะยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม OpenCV นะโปรแกรมนี้นะนี่ก็คือการทำงานบน DOS Mode นะก็จะมีหน้าต่างตัว DOS โผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับนะแต่การทำงานก็ยังคงทำงานได้ปกตินะเท่าที่เราจะเขียนโปรแกรมให้เขาทำงานนะครับ เรื่องความสวยงามของหน้าตาก็ตามสภาพนะก็คืออาจจะ ไม่สวยสู้ GUI นะยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมนี้ก็สามารถที่จะเรียกความสามารถนะของ Windows ขึ้นมาได้เห็นไหมครับเป็น Open Dialog นะ เราสามารถที่จะมาเลือกนะรูปที่ต้องการแสดงผลได้แบบนี้ นะแล้วก็ จริงๆหน้าต่างตัวหน้าต่าง DOS เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งให้เขาซ่อนได้นะครับ แต่ว่าการที่เราจะมาออกแบบพวกปุ่มกดนะหรือว่าพวก edit box ต่างๆ ลงบน ตัว GUI เนี่ย บนหน้าต่าง display เนี่ยจะ เป็นเรื่องที่ลำบากนะครับสำหรับคนที่ เขียนโปรแกรมในระดับของ UI แบบ เขียนแบบ manual นะครับ ก็คือไม่มีการลากวางนะต้องสร้างคลาสแต่ละตัวขึ้นมาเอง แล้วก็สั่ง register ไปยัง ตัว Windows นะแล้วก็สั่ง มา display บนหน้าต่าง GUI แบบนี้ นะครับ แน่นอนว่าความสวยงามเนี่ยนะก็ได้มาด้วยความยากลำบาก นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเขาก็ใช้กันแบบนี้นะครับ ก็คือบน DOS Mode แบบนี้นะครับ เอาละคราวนี้มาดูในส่วนของที่เป็น GUI Mode บ้างนะครับ นะ GUI ก็ เป็นโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นนะครับ นี่คำว่า GUI เห็นไหมครับ ก็จะมีปุ่มกดนะฮะมีพวก scroll bar นะฮะ มีพวกหน้าต่าง มีเมนูต่างๆ เหมือนกับโปรแกรมทั่วไปนะฮะ หน้าต่างเหล่านี้เราสามารถที่จะออกแบบได้นะตามความต้องการนะที่เรา อยากได้นะฮะอยากได้แบบไหนก็ดีไซน์ไป นะครับ ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรมนี้นะครับ ผมก็พัฒนามาจาก ตัว Visual C นะอย่างที่บอกไปว่าจะเน้นไปที่ Visual C 2008 นะครับ แล้วก็ การควบคุมการทำงานของการแสดงผลเนี่ยนะครับ ก็จะทำภายใต้ library ที่ผมพัฒนาขึ้นนะ library ตัวนี้เป็น library ที่พัฒนาภายใต้ API นะของ Windows เป็นระดับเชิงค่อนข้างจะลึกลงไปหน่อยนึงนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นการเขียนโปรแกรมที่ ระดับล่างลงไปนะครับ ระดับล่างหมายความว่าต้องลงไปถึงระบบนะ ต้องไปพูดคุยกับตัว OS หรือว่าตัว kernel นะในการทำอะไรบางอย่างนะครับ Library ตัวนี้นะฮะผมจะ ออกแบบมานะ จุดประสงค์หลักนะจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะให้นำไฟล์รูปภาพนะที่ได้มาจาก OpenCV เนี่ยนะขึ้นมาแสดงผล บนฟอร์ม หรือว่าบน Windows ของเราเนี่ยครับให้ได้นะครับ นะก็คือและเราก็สามารถที่จะ control parameter ต่างๆ ตัวแปรต่างๆนะครับของ OpenCV นะ ผ่านหน้าต่าง GUI ของเรานะ โดยที่ไม่ต้องไปนั่ง recompile ใหม่แล้วก็รันใหม่นะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะ เปลี่ยน frame rate นะของเว็บแคมเนี่ยนะก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะ นะไม่ต้องไปนั่งสร้างเขียน command สร้าง scroll bar บน OpenCV นะฮะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องไปทำการเปลี่ยนค่าแล้วก็ทำการ compile แล้วก็รันใหม่แบบนั้นไม่ต้องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า คนที่กำลังศึกษานะครับ ผล นะอะไรบางอย่างนะครับ ที่มีผลกับฟังก์ชันของ OpenCV ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเปิด โปรแกรม กล้องขึ้นมานะครับ นะ อันนี้คือภาพต้นฉบับนะจากกล้องเลยนะครับ อันนี้คือ และตัวนี้คือผมเปลี่ยนเป็น gray scale จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น binary image นะครับ ฟังก์ชันหนึ่งของ OpenCV นะก็คือเราสามารถที่จะทำ binary image นะ parameter ที่เกี่ยวข้องก็คือมี 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือตัว threshold กับ max value นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไม่ไปอ่าน manual หรือว่าอ่านบางทีก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของพารามิเตอร์2ตัวนะของ threshold กับ max value เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย นะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรม นะ เพื่อที่จะทำการส่งพารามิเตอร์เหล่านี้เนี่ยไปให้กับฟังก์ชันของ OpenCV นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเปลี่ยนค่า threshold ตรงนี้นะไปทางขวา นะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างว่า มันคืออะไร นะนี่คือตัวเลขนะครับ ค่า threshold เนี่ยจะวิ่งได้ตั้งแต่0นะจนถึง 255 นะครับ0ก็คือเขาจะมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีขาว นะก็คือเป็นระดับอ้างอิงว่าอะไรจะขาวอะไรจะดำนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะเป็นสายไมค์นะสายหูฟังของผมเนี่ยนะก็จะเป็นสีดำแล้วก็เสื้อสีขาวนะก็จะเห็นว่าเป็น สีขาว นะก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ max value ตัวนี้คืออะไรนะ ไปอ่าน data sheet เนี่ยผมมั่นใจว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ทราบว่าคืออะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมแบบนี้ได้เนี่ยเราก็จะสามารถสรุปได้ว่ามันคืออะไร เช่น เดิมทีเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตว่าส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยไม่ใช่ขาวแต่เป็นเทา นะถ้าเกิดผมเลื่อนไปทางขวา เห็นไหมครับ ขาวก็จะเป็นขาวนะดำก็จะเป็นดำ นะครับ เพราะฉะนั้น max value ตัวนี้ก็คือ เป็นความแตกต่างระหว่างตัว background กับตัวขาวกับตัวดำนั่นเองนะครับ เป็นความแตกต่าง เพราะฉะนั้น binary image เนี่ยโดยทั่วไปเราก็จะให้ max value เท่ากับ 255 เพราะว่าเราต้องการขาวกับดำเท่านั้นนะครับ ส่วน threshold ก็คือ อยากจะให้ความเป็นสีดำโผล่มาแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ นะสังเกตว่าข้างหลังผมจะเป็นสีขาวนะเป็นพื้นสีขาว นะ แล้วก็มีขอบโต๊ะนะก็จะมีสีขาวนะครับ และมีกระดาษนะแผ่นนี้ นะครับ ก็เป็นสีขาวก็เหมือนกับเสื้อนะครับ นะก็จะสามารถที่จะมองเห็นว่าอะไรคือขาวอะไรคือดำนะครับนี่ก็เป็นการมองเห็นแบบหนึ่งของคอมพิวเตอร์นะครับ นะ นอกจากนี้เนี่ยนะถ้าต้องการเปลี่ยน frame rate เช่นต้องการจะบันทึกภาพนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยน frame rate เยอะเกินไปเนี่ยนะครับ frame rate เยอะเกินไปเนี่ยบางทีก็อาจจะเปลือง memory ใช่ไหมครับเพราะว่า เราใช้พื้นที่ในการเก็บนะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เช่นแบบนี้ นะครับ แบบนี้ก็จะเป็น2เฟรมนะฮะ 2.4 เฟรมต่อวินาที เราก็จะใช้ นะเหมาะสำหรับงาน ที่ต้องการบันทึกอะไรที่ไม่ต้องการละเอียดมากนักนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยน frame rate แบบนี้ได้ นะครับ ปัญหาหนักๆเลยสำหรับคนใช้ OpenCV นะครับก็คือ ภาพนิ่งเนี่ยไม่น่าห่วงนะเอามาบางคนก็เซฟลงฮาร์ดดิสก์แล้วก็เอาขึ้นมาโชว์บน Picture Box บน Visual C นะได้เลย แต่ว่าพอมาพูดถึงในส่วนของเว็บแคมหรือว่าตัววิดีโอไฟล์เนี่ยที่เป็น AVI ไฟล์หรือว่าไฟล์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นวิดีโอเนี่ย นะการกระทำกับเว็บแคมหรือว่าวิดีโอเนี่ยนะก็ต้องมีการ วน loop นะครับ และการวน loop นะบน GUI เนี่ยจะเขียนตรงๆเนี่ยก็ลำบาก ถึงแม้จะทำได้แต่ว่าอาจจะเกิดการล็อกนะครับการล็อกก็คือเราไม่สามารถที่จะเลื่อน Windows แบบนี้ได้ในขณะที่โปรแกรมทำงานอยู่ นะเพราะว่า GUI เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นแค่หน้ากากนะของระบบปฏิบัติการนะถ้าเกิดว่าเรามา for loop บน GUI เนี่ยนะ background ก็ทำงานไม่ได้ นะ เพราะตรงนั้นตรงนี้ผมก็ได้ทำการ เพิ่มฟังก์ชันไปให้แล้วนะครับใช้แค่ฟังก์ชันเดียวนะก็คือสั่ง start นะครับ นะโปรแกรมก็จะทำงานนะให้อัตโนมัติ นะครับแล้วทุกครั้งที่ โปรแกรม capture ภาพได้1เฟรมเนี่ยนะครับ ผมก็สามารถที่จะให้ user เนี่ยนะครับกำหนดฟังก์ชันว่าตอนที่ได้ภาพมาแล้ว1เฟรมเนี่ย จะไปทำที่ฟังก์ชันไหนนะครับ เราเรียกฟังก์ชันนี้ว่า callback function นะครับ callback function ก็คือจะถูกเรียก ด้วยคนอื่นเมื่อมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ นะนอกจากนี้ก็ผมได้เพิ่มความสามารถในส่วนของ ตัว text นะครับตัวการแสดงผลที่เป็น text นะครับ text ต่างๆแบบนี้นะครับ เช่นสีน้ำเงินตัวนี้ก็คือผมนะสามารถที่จะรู้ได้ว่า ตอนนี้เมาส์ผมเนี่ยนะครับอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะ ซ้ายบนก็คือ00นะครับ นะตรงนี้คือ00เทคเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดฟอนต์กำหนดสีกำหนดขนาดนะครับได้ตามความต้องการนะหรือว่ากำหนดมุมนะว่าจะให้ เลื่อนแบบไหนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มได้ไม่รู้จบนะครับเพราะว่า text ตัวนี้ผม implement เป็น object นะครับ เพราะฉะนั้นก็สั่งเพิ่มได้ไปเรื่อยๆไม่จำกัดนะฮะ กำหนดไปว่าจะให้อยู่ที่ไหนนะอยู่แบบไหน นะครับ text ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่า เราจะวาดเทคบนภาพนะภายใต้ frame rate ที่สูงถึง 30 เฟรมต่อวินาทีแบบนี้เนี่ย นะก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยบริหารจัดการด้วยการใช้ เทคนิคการเขียนโปรแกรมนะที่เรียกว่า double buffering นะหรือว่าใช้เป็น buffer นะครับ จากนั้นก็สั่ง โหลดนะสั่งอัปเดตขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ ก็จะไม่เห็นการกระพริบเลยนะแม้แต่น้อยนะครับ เนื่องจากว่าตัว text ต่างๆ เหล่านี้เป็น link list นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มนะครับ สั่งลบได้นะ เช่นผมลบตัวนี้นะครับ ผมลบตัวสีเขียวนะ ก็สั่ง delete ได้เลยนะครับ text object link list link list คือ การเขียนโปรแกรมแบบหนึ่งนะครับ ผมคงไม่พูดถึงดีกว่านะครับ เพราะว่าคงไม่ใช่จุดประสงค์ของวิดีโอตัวนี้ นะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเพิ่มในกรณีที่เป็นภาพนิ่งนะครับ เช่นผม pause กล้องนะตอนนี้ภาพเป็นภาพนิ่งแล้วเนี่ย นะครับภาพนิ่งเนี่ยตัว text object จะไม่ทำงาน เพราะว่า text object เนี่ยจะถูกสแกนนะลิงก์ของเขาจะถูกสแกนภายใต้ thread นะครับ ภายใต้ thread ที่ทำหน้าที่อ่านภาพจากกล้อง นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าต้องการแสดง text บนภาพนิ่งเนี่ย ผมก็ได้เตรียมฟังก์ชันเกี่ยวกับ text ไว้ให้แล้วนะ text ภาพนิ่งก็คือสามารถที่จะ add text ไปได้นะที่ตำแหน่งใดๆเช่นกัน รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า กระบวนการต่างๆเนี่ยใช้งานอย่างไรนะครับ มีขั้นตอนอะไรบ้างนะ มีอะไรที่ต้องจำเป็นต้องมีอยู่นะ อะไรที่ไม่จำเป็นนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าขั้นตอนต่างๆ ก่อนที่จะมาทำแบบนี้ได้เนี่ยนะต้องมีกระบวนการอะไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ ขาดไม่ได้ มีอะไรที่ขาดได้นะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่สนใจและก็ยังไม่มีโปรแกรมมานะครับให้ไปโหลด ตัว OpenCV 2.1 นะครับสำหรับ Windows นะมาติดตั้งไว้ในเครื่องก่อนเลยนะครับ การติดตั้งในผมแนะนำให้ติดตั้งไว้ที่ Drive C เลยนะครับ Drive C นะแล้วก็ Visual C เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น โปรแกรมลิขสิทธิ์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็ คงไม่มีความเห็นใดๆ ว่าจะไปหามาติดตั้งได้ยังไงนะครับ ก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็คงต้องซื้อมาใช้นะครับ นะตรงนั้นก็แล้วแต่ความสามารถนะว่าจะหามาได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ